ไม่เอาอ่ะ ถ้าเลิกกันแนนโน๊ะจะตายนะแนนโน๊ะจะตายนะ
แนนโน๊ะ เราก็แค่สนุกกันเป็นครั้งคราว แบบวินวินไม่ใช่หรอ
ตกใจอะไรอะ ผู้หญิงที่ผ่านมานั้นนะก็ทำกันแบบนี้ทั้งนั้นไม่ใช่เหรอ แนนโน๊ะนึกว่านายชอบแบบเนี้ยก็เลยจัดให้ เผื่อนายจะรู้สึกถึงความเป็นชายขึ้นมาบ้างไง ไอ้ที่บอกว่าแนนโน๊ะมองนายเป็นสิ่งของอะ แล้วนายก็มองแนนโน๊ะแบบเดียวกันไม่ใช่เหรอ ไม่เห็นจะต่างกันเลยนี่